ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนมะม่วงพันล้านโชคดีของเนินมะปรางพิษณุโลกนะ <laughs> จะบอกให้
บ้านเรามีหลายม้าแต่ยิ่งใหญ่จริงนะคือ
มะม่วง
พันล้าน
พันล้าน
นี่
เตือนตนว่าเราเป็นคนจากบ้านนา ไม่นานหรอกนะ
ไปที่ไหนต้องรู้ให้ลึกถึงที่นั่น
กุ้ยหลินเมืองไทยคืออำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเพราะมีภูเขาหินปูนที่สูงเสียดยอดสลับซับซ้อนแต่ลึกลงไปในการอยู่กินของคนอำเภอเนินมะปรางโดยเฉพาะเทศบาลตำบลไทรย้อยอยู่ได้ด้วยการเกษตรจริงๆนี่ดูผลผลิตการเกษตรที่เขาปลูกแล้วก็เอามาขายเอามาโชว์สำคัญคือมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ปลูกกันมากจนถึงขั้นส่งออกนอก
ส่งไปไหนบ้างเนี่ย
ส่งจีนเวียดนามมาเลเซีย
ประเทศ อ๋อ อ๋อ
ญี่ปุ่นสิงคโปร์
โอ้โห
ครับผมหลายประเทศครับ
เนาะ
เขากล้าคุยว่าเป็นมะม่วงพันล้าน
เบอร์หนึ่งของสินค้าเกษตรในท้องถิ่นของท่านเนี่ยคงหนีไม่พ้นมะม่วง
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับเป็นสินค้าที่ทำรายได้ให้กับชุมชนของเทศบาลตำบลไทรย้อยและอำเภอเนินมะปราง
มูลค่าของมันนับเป็นพันพันล้าน
ถูกต้องครับเป็นพันล้านเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยเฉพาะเรื่องมะม่วงอย่างเดียว
อ้าวนี่เลยแถมให้อีกหนึ่งมะ
ชีวิตพี่จงขึ้นอยู่กับอะไรคะ
ก็ขึ้นอยู่กับสองมะค่ะ ก็มีมะม่วงกับมะละกอเนี่ยค่ะ
<laughs> มะม่วงพันล้านหนุนเขาอยู่แม่นบอ
แมน
กุ้ยลิ้นเมืองไทยยังศรีวิไลอยู่วิถีเกษตรก็ยังอยู่ได้ที่นี่ขอรับ
ที่อื่นไม่มีแต่ที่นี่มี
พันล้านครับ
<laughs>
เมืองนี้ไม่มีทุกโศก พิษณุโลกโอ้สองแควแน่แท้บ้านฉัน ประวัติศาสตร์บันทึกไว้คนไทยรู้กัน จวบจนปัจจุบันก็ยังสำคัญยึดมั่นสืบไป
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้ว่าดีใจด้วยที่เนินมะปรางมีมอมะม่วงช่วยให้ยืนอยู่ได้พิษณุโลกนะ <laughs> จะบอกให้
ศาสตร์บันทึกไว้คนไทยรู้กัน จวบจนปัจจุบันก็ยังสำคัญยึดมั่นสืบไป